สวัสดีครับ พบกับผมแอดมินก๊อฟนะครับ จาก Web น้องไอทีดอทคอมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการนะครับย้าย Desktop เอ่อหรือว่า Document นะครับ ไปเก็บไว้ที่ไดร์ D ไดร์ E นะครับ ที่อยู่ในเครื่องของเรานะครับ ที่ไม่ใช่ไดร์ C นะครับ โดยวิธีนี้นะครับใช้งานนะครับ สามารถนำไปทำได้ทั้งในตัว Windows สิบ Windows แปด แปดจุดหนึ่ง Windows 7 นะครับ Windows 7 นะครับ ก็สามารถ นำไปใช้งานด้วยกันนะครับ เพราะว่ามีขั้นตอนที่เหมือนกันนะครับ โดยปกตินะครับ Desktop ของเรานะครับ จะเก็บไว้ที่ ไดร์ C นะครับ ไดร์ C แล้วก็ folder user แล้วก็ username เป็น folder username นะครับ แล้วก็ folder Desktop ของเราอีกทีนึงครับ ก็สำหรับบางคนเนี่ยหลายคนมีหลายคนนะครับ ที่ชอบวางไฟล์นะครับ วางไฟล์เอกสารข้อมูลต่างๆนะครับ ไว้ที่หน้า Desktop นะครับ ก็เพื่อง่ายต่อการในการเรียกใช้งานนะครับ บางคนนี่เต็มรกหน้าจอไปหมดเลยนะครับ และทีนี้เวลามีปัญหาเวลา Windows มีปัญหานะครับ แล้วก็ทำให้การ ลง Windows ใหม่เนี่ย ไม่สามารถทำได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดจะสำรองข้อมูลเนี่ยก็ทำได้ยาก เนื่องจากเราเข้า Windows ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราสำรองข้อมูลไปเก็บที่ไดร์ D ไม่ได้นะครับ ซึ่งเราไม่สามารถทำได้เองนะครับ ก็อาจจะใช้เครื่องมือนิดนึงนะครับ ในการเข้าไปย้ายข้อมูลนะครับ แต่เราก็สามารถที่จะ เอ่อเตรียมนะครับ หรือว่าป้องกันไว้ก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์นั้นนะครับ หากเวลามีปัญหากับ Windows นะครับ เราที่จะสามารถเราก็จะสามารถ format ลง Windows ใหม่ได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องกังวล ในส่วนของข้อมูลที่อยู่หน้า Desktop นะครับ หรือว่า My Document นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับ ว่ามีขั้นตอนอย่างไรนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ให้เราสร้างโฟลเดอร์ก่อนนะครับโฟลเดอร์ Desktop นะครับ ไว้ที่ไดร์ D ก่อนนะครับ ไว้ที่ไดร์ D หรือว่าไดร์อื่นๆนะครับ ที่เราต้องการย้ายไปนะครับ เพื่อไม่ให้ หรือว่าจะเป็น Document ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ เป็นโฟลเดอร์ที่อยู่ในโปรไฟล์ของเรานะครับ จากนั้นนะครับ หลังจากที่เราสร้างโฟลเดอร์ Desktop เสร็จนะครับ เสร็จเรียบร้อยที่อยู่ในไดร์ D นะครับ ผมสร้างเสร็จแล้ว ให้เราเปิดไปที่ ไดร์ C นะครับ ไดร์ C แล้วก็โฟลเดอร์ User นะครับ แล้วก็โฟลเดอร์ ที่เป็น Username ของเรานะครับ ในที่นี้คือ admin นะครับ ผมก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ จะเจอโฟลเดอร์ Document อยู่ จะเจอโฟลเดอร์ Desktop นะครับ พอเปิดเข้าไปเนี่ย พอเปิดเข้าไปใน Desktop นะครับ ในโฟลเดอร์ Desktop เราก็จะเจอข้อมูลไฟล์เอกสารนะครับ อันเดียวกันนะครับที่อยู่หน้า Desktop ที่เราวางไว้นะครับ ทีนี้เราจะย้ายไปนะครับนะครับ ให้เราคลิกขวานะครับ คลิกขวาที่ Desktop นะครับ ที่โฟลเดอร์ Desktop นะครับ คลิกเสร็จแล้วก็เลือก Property นะครับ Property ขึ้นมานะครับ เราจะเห็นแท็บหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Location นะครับ คลิกไปที่แท็บ Location นะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม Move อยู่ให้คลิกปุ่ม Move นะครับ ปุ่ม Move แล้วก็ไปเลือกที่โฟลเดอร์นะครับ ที่เราสร้างไว้รอนะครับ ก็คือใน ไดร์ D แล้วก็โฟลเดอร์ Desktop นะครับ คลิกเลือกโฟลเดอร์ Desktop นะครับ ที่เราเตรียมไว้แล้ว แล้วก็คลิกที่ปุ่ม Select Folder นะครับ เสร็จแล้วจะเห็นว่า path เนี่ยเปลี่ยนไปจากเดิมนะครับ คือ path เดิมจะเป็นตัวนี้นะครับ เป็น user แล้วก็ username แล้วก็ Desktop นะครับ ทีนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น D แล้วก็ Desktop นะครับ หรือว่าเป็น E ไดต่างๆของเรานะครับ ก็เสร็จแล้วให้คลิกที่ปุ่มโอเคนะครับ คลิกปุ่มโอเค แล้วก็เป็นการ confirm นะครับ Do you want to move all นะครับ Yes นะครับ คลิกปุ่ม Yes ไปนะครับ รอสักครู่นะครับ จะทำการ Copy ข้อมูลต่างๆนะครับ ไปไว้ที่ไดร์ D ของเรานะครับ ที่ไดร์ D ของเราเราก็จะมีโฟลเดอร์ Desktop นะครับ ซึ่งไอคอนมันจะคล้ายๆเมื่อกี้เลย ไม่คล้ายครับ เหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็โฟลเดอร์ Desktop ที่อยู่ตรงที่เราไปคลิกขวาเมื่อสักครู่เนี่ยจะหายไปนะครับ เพราะว่าถูก move มาไว้ที่ไดร์ D นะครับ ทีนี้ข้อมูลที่อยู่ใน Desktop ของเรานะครับ ก็จะอยู่ที่ไดร์ D เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นข้อมูลเดียวกันนะครับ ลองคลิกขวานะครับ คลิกขวาที่ไฟล์ที่หน้า Desktop ของเรานะครับ แล้วก็เลือกสักครู่นะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็ดู property นะครับ จะเห็นว่า path เนี่ย location จะอยู่ที่ไดร์ D เห็นไหมครับ นะครับ คลิกขวา property นะครับ location นะครับ location อยู่ที่ไดร์ D นะครับ อันนี้ก็เป็นการย้ายข้อมูลนะครับ ไปไว้ที่ไดร์ D นะครับ ข้อมูลที่หน้า Desktop ไปไว้ที่ไดร์ D ในส่วนของโฟลเดอร์อื่นๆ ก็สามารถทำได้นะครับ ในที่อยู่ในโปรไฟล์ของเรานะครับ เช่นนะครับโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ โฟลเดอร์ดาวน์โหลด โฟลเดอร์ Document Music Picture ต่างๆทำได้นะครับ โดยมีขั้นตอนที่เหมือนเมื่อสักครู่นะครับ ยังไงก็ลองทำกัน ลองนำไปทำกันดูนะครับ ก็ช่วยในการเป็นการสำรองข้อมูลไว้ล่วงหน้านะครับ ในกรณีที่เราจะ format เครื่องนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อยสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ